พี่ๆ คนไหนกำลังมองหาเต็นท์ขายของดีๆ ใช้งานง่าย พับเก็บสะดวก ต้องตัวนี้เลยครับ เต็นท์พับได้ โครงเหล็กหนา พ่นกันสนิม แข็งแรงทนแดดทนฝน ผ้าใบโพลีเอสเตอร์ เคลือบ PVC หนา 1,300D กันแดดกันฝน 100%สีไม่ตก ไม่อับชื้น มีให้เลือกหลายขนาด 2คูณ2 2คูณ3 3คูณ3 3คูณ6เมตร สีโครงสุ่มขาวฟ้า ผ้าใบมีสองสี น้ำเงิน แดง ใช้ได้ทุกงาน ไม่ว่าจะขายของ ออกบูธ งานเลี้ยงกลางแจ้ง หรือกิจกรรมต่างๆ บริการจัดส่งไว สินค้าคุณภาพ คุ้มเกินราคา สนใจสั่งซื้อ กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หรือนำโค้ดสินค้าเพื่อไปกรอกค้นหาในแอปได้เลยครับ